สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bank พาลุยครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปหา หน่อไม้หน่อไม้นะครับ ไปหาคุดแล้วก็มาเนี่ยกับเขานะครับ ไปติดตามชมกันเลยนะครับสีครับ ว่าผมจะได้หน่อไม้เยอะแค่ไหนนะครับ ติดตามชมครับ หน่อแรกแหกหมานครับท่านผู้ชมครับ หน่อไม้ไร่นะครับ ไม่ไร่นะครับ งามนะครับ หน่อขาวๆนะครับ ขาวครับ อืมกำลังแม้นเอามาใหม่ โอ้สองนอกัน สองนอครับท่านผู้ชม น้องไม่ไล่สองนอกำลังแมนดินทำไม นอก่อน อืม โอ้แข็ง ครับน้องไม้ไหลแมนดินครับงามๆครับ หน่อไม้บง หน่อไม้บงครับ สองหน่อนะครับ เหนียวครับ นี่ครับ หน่อไม้บงครับ หน่อไม้ไร่ครับท่านผู้ชม หมดเต็มนี่ครับหมดงาม หน่ออยู่ไหนเนี่ยครับ มีอะไร ครับหน่อไม้ไร่ครับ หน่อไม้ไร่หน้านี่มัน หน่อมัน น้อยอยู่นะครับ เป็นเพื่อเราก็ไปล่างในน้ำมานะครับ สามนออยู่ด้วยกันนี่นะครับ นอน้อยนอไหนนี่ โอ้อยู่พืชแม่ จะลึกครับท่านผู้ชม ตุ้มให้กับแม่นนะครับ หนอน้อยครับ นะครับ อย่างนอนนะครับ นอนนี่งามอยู่ครับ ทำไม ทำไมอะไรนอนนี่งามครับ งามครับนอนนี่ วันนี้สาวตูบัได้มาตัวนะครับ ผมมาคนเดียววันนี้ หนอน้อยนะครับ หนอไม่ไรหนอน้อยนะครับ ขาวๆนะครับ อยู่ไหนเหมือนนอนะครับ สองนออยู่ไหนนี่สองนอ นี่ครับคุณอยากน้อยครับ มันอยู่ในซอกเนาะครับเนาะ ในนี่มันนอนครับ มันงามสอบตุ๊บขนาดครับนอนนี่นะ แข็งครับนอนนี่ หน่ออ้วนนะครับอ้วนๆงามๆนะครับ ไหนนี่นะครับ ตั้งยากหน่อยครับ หน่อนี่ตั้งยากขนาดครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ เออเอาอยากเอาแก้นครับน้องนี่ อยู่ไหนปุ่นนะครับ น้องไม่ไรนอนนี่งามครับท่านผู้ชม งามขนาดครับ นะครับ หน่อไม้ไร่ แกงนะครับล้ำหน่อนี่ ครับ ลักษณะหน่อไม้ไร่นะครับ หลังออกนะครับ โอ้มีสองหน่อ โอ้แข็ง งามครับท่านผู้ชมครับนอ จุดนี้ได้ห้านอนะครับ นอไม้ไร่ห้านอนะครับ นอเลยนอนี่สูงขนาดครับ อืม นี่ครับ งามขนาดครับนอนี่ มออยู่นอนนี่ ครับ งามๆครับ อีกหนึ่งนอ เหนียวขนาดครับ ได้ครับ นี่ครับน้ำไม่ไรครับ งามๆนะครับ เนียมนอนนะครับ ไหนเนียมนอนนะครับ ไปขุดกันครับ โอ้นองามนอนนี่ นองามๆยาวๆนะครับ ยิงเข้ามายิงเจอติ๊กๆครับ มันไม่ โอ้ย ขนาดครับ เราต้องต่อยนะครับมดงามเท่านะครับครบ นี่ครับนอนนี่งามครับ ขาวครับน้องไม่ไรขาวๆ โอ้น้องเนี่ยมันจะได้ไง หน่อน้อยครับแมนดินมันมานะครับ มีสองนอนี่ครับสองนออย่างนี้ครับ หน่อใหญ่นะครับ สองนอครับ นี่ครับ หมดครับหมดหมูหัวเนี่ย หน่อไม้ไรหนอนี่ ยาวขนาดครับ ออกมายาวขนาด นี่มันหนอน้อยสองหนอนะครับ เนี่ยครับ หักเลยครับ หนอนี่ แข็ง แข็งขนาดครับ หนอนี่ นะครับ สามนอครับจุดนี้ ก่อนนี้ได้สามนอนะครับ น้ำไม่ไร งามๆนะครับ นี่งามๆครับวันนี้ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่เขาขุดขุดได้นะครับ หน่อไม้ไรครับแล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้บงนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างนะครับ ให้มันสะอาดนะครับ นี่ผมก็จะมาล้าง น้ำนะครับ ไปบ้านเราจะได้เหมือนมีขี้เปื้อนะครับ หน่องามๆครับหน่อไม้ไรเดี๋ยวผมก็จะไปแต่งที่บ้านกันนะครับ เป็นหน่อไม้ที่ว่าไปเนี่ยอย่างกะล้ำนะครับ ไปพัดไปแกง กะล้ำนะครับ เป็นหน่อไม้ที่ว่าบอกค่อยมีรสหวานเยอะนะครับ นะครับทางล่างก็ ดูดีมาฟองนะครับจากที่เป็นคิปเปอร์ตะกี้นะครับ ครับ ผลงานหาหน่อไม้ไรวันนี้นะครับ กับประมาณนี้นะครับหนอยาวๆนะครับ นี่นะครับ หนอยาวๆนะครับ นี่นะครับ ผลงานของผมวันนี้นะครับการหาหน่อไม้ไรนะครับเนาะ ก็ถือว่าได้พอสมควรนะครับเกือบจะเต็มตะกร้าเลยนะครับ นะครับผมก็จะเอาไปแกงไป ต้ม ไปนึ่งกับน้ำพริกนะครับ ไปพัดนะครับล้ำดีนะครับนอนนี่ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ารับชมคลิปคลิปวิดีโอของผมนะครับ จนจบนะครับ ขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆนะครับ อย่าลืมอันกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อ ท่านผู้ชมจะบ่พลาดคลิปวิดีโอของผมนะครับเวลาผมเอาคลิปลงใหม่นะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ ในป่านะครับ นะครับแดดออกแล้วครับ นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับ